แป้งกับน้ำตาลต่างกันยังไง วันนี้เราได้รู้กันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมอยากที่จะสื่อสารให้กับทุกๆคนได้รู้มากๆเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของแป้งและก็น้ำตาลนะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยผมพูดไปหลายคลิปมากๆแล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมก็จะมีคนอีกเยอะมากเลยครับผมที่ยังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของสองสิ่งนี้ครับผมนั่นก็คือตัวของแป้งแล้วก็ตัวของน้ำตาลนะครับจริงๆเนี่ยวันก่อนเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับนักเรียนท่านหนึ่งครับผมนะครับก็คือเขาก็ถามผมมาแบบตรงไปตรงมาแหละนะครับเหมือนประมาณว่าเฮ้ยโค้ชทำไมเราจะต้องตัดน้ำตาลด้วยในเมื่อเรากินแป้งเข้าไปเนี่ยนะครับผมเราก็มันก็ต้องเปลี่ยนแปลเปลี่ยนกลายเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดเราอยู่ดีลุงนี้เราก็กินน้ำตาลแม่งตรงๆเลยก็ดีกว่าไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยครับผม <laughs> ผมตอนแรกความรู้สึกแรกของผมนะที่แบบผมโดนถามงี้คือเฮ้ยอันนี้กวนตีนโค้ชปะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือแต่พอลองลองนึกนึกดูครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าการทานแป้งเข้าไปเนี่ยแล้วมันแปลเปลี่ยนกลายเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดเราใช่ไหมครับมันแตกต่างจากการกินน้ำตาลตรงๆเข้าไปครับผมแบบต่างแบบโหยลิบลับแบบมหาศาลเลยครับก็เรียกว่าคือคลิปนี้ครับผมจะช่วยคลายข้อสงสัยแบบเต็มๆเลยว่าไอตัวของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยครับผมที่มันเข้าสู่ร่างกายเราของเราแล้วแล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนี่ยครับผมกับการกินน้ำตาลตรงๆเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันนะนะครับเอาอย่างแรกก่อนครับอยากให้ทุกคนเข้าใจคาร์โบไฮเดรตอย่างลึกซึ้งที่สุดก่อนครับผมลึกซึ้งที่สุดเลยครับผมจริงๆเลยนะครับคาร์โบไฮเดรตครับผมบนโลกใบนี้มีทั้งหมดสองชนิดด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ simple carbohydrate นะครับผมกับสองนะครับผมก็คือตัวของ complex carbohydrate นะครับผมคือชื่อเล่นของมันก็คือ complex carb กับ simple carb นะครับผมขออนุญาตพูดชื่อเล่นมานะนะครับผมทีนี้นะครับผมเรามาทำความรู้จักกับ simple carb ก่อนนะครับผมทีนี้ไอตัวของ simple carb ตัวนี้ครับผมนะครับมันจะมีสองตัวหลักๆด้วยกันนะครับถ้าเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับผมหนึ่งคือ monosaccharide นะครับผมตัว monosaccharide ครับผมจะประกอบไปด้วยกลูโคสนะครับผมฟรุกโตสแล้วก็กาแลคโตสนะครับฟังก่อนนะนะครับอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ลึกๆนิดนึงนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นไดแซคคารายครับก็คือจะเป็นกลุ่มโมเลกุลน้ำตาลที่มีสองโมเลกุลนั่นเองครับก็คือจะมีซูโครสซึ่งเราก็จะเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะในตามพวกน้ำอัดลมหรือว่าขนมต่างๆครับผมก็คือการที่มันมีตัวของกลูโคสแล้วก็ฟรุกโตสมารวมกันมันก็กลายเป็นซูโครสใช่ไหมครับผมนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีตัวของแลคโตสแล้วก็มอลโตสครับผมนะครับเพราะงั้นนะครับตัวของ simple sugar จะมีสองอย่างหลักๆด้วยกันนั่นก็คือโมโนแซคคารายแล้วก็ poly อ่าแล้วก็ไดแซคคารายนะครับผมแต่ทีนี้หลายคนงงอะไรวะโมโนแซคคารายไดแซคคารายนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมไอตัวน้ำตาลสองตัวนี้นะครับผมเราเห็นในชีวิตประจำวันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมตัวอย่างของมันก็คือพวกอะไรอะน้ำอัดลมใช่ไหมครับผมขนม เค้กต่างๆครับผมแป้งขัดขาวทั้งหลายแหล่เส้นพาสต้าขนมปังขัดขาวพวกนี้นะครับพวกนี้คือ simple sugar พวกนี้คือ simple carb ครับจริงๆผลไม้นะผมก็อยู่ในกลุ่มของ simple carb เช่นกันครับผมคือผลไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรที่มันมีรสชาติหวานๆนะครับผมมันคือ simple carb หมดอย่าลืมนะตัวของ monosaccharide ครับผมก็คือจะมีตัวของฟรุกโตสอยู่ในนั้นซึ่งตัวฟรุกโตสก็คือน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้นั่นเองนะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมต่อมานะครับก็คือตัวของ complex carb ครับผมหรือว่าทางวิทยาศาสตร์เราเรียกมันว่า polysaccharide นะครับผม polysaccharide เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเขาเรียกเป็น longer chain carbohydrate ครับผมซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการย่อยในร่างกายนานกว่าตัวของ โมโนแซคคารายด์แล้วก็ไดแซคคารายด์นะครับคือพูดง่ายๆนะครับผมคือ complex carb พวกนี้ครับผมมันใช้เวลาในการย่อยเป็นเวลานานในร่างกายนั่นเองครับผมมีตัวอย่างดังนี้ก็คือพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมครับขนมปังพวกอะไรนะขนมขนมปังที่เป็น whole grain ครับแล้วก็จะมีคีนัวใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกข้าวโอ๊ตพวกนี้ครับผมพวกนี้คือ complex carb หรือว่าพวกมันฝรั่งต่างๆครับผมก็จะเป็น complex carb เช่นกันนะครับก็จะใช้เวลาในการย่อยเนี่ยค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ระดับของน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูงนะครับผมนี่ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในโลกใบนี้สองชนิดนะครับผมแต่ทีนี้คือมันต่างจากน้ำตาลยังไงนะครับผมน้ำตาลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์เราครับผมมันเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาไม่นานมานี้เองครับนะครับที่สำคัญคือนะครับผมมวลมนุษยชาตินะครับตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเราตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมมีชีวิตมาถึงวันนี้ได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องพึ่งน้ำตาลเลยคือคนยุคโบราณโบราณยุคดึกดำบรรพ์ครับผมเขากินคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารโอเคไหมนะครับผมพวกแบบหัวมันพวกอะไรอ่ะผลไม้นู่นนี่นั่นต่างๆครับผมคือผลไม้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวของเอ่อ simple sugar นะครับแต่มันก็ยังมีสารอาหารที่สูงอยู่ดีนะครับผมมันก็ยังช่วยทำให้เราเนี่ยได้ได้รับสารอาหารต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตัวของน้ำตาลครับผมนะครับนอกเหนือจากเรื่องของการที่บรรพบุรุษเราเนี่ยไม่ได้เคย consume มันหรือไม่เคยบริโภคมันมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่นะครับผมมันยังเป็น empty calories ก็คือมันเป็นคือมันให้แค่พลังงานอย่างเดียวอ่ะมันให้แค่แคลอรี่อย่างเดียวครับผมและมันไม่ได้ให้สารอาหารอย่างอื่นในตัวของมันเลยครับผมนักโภชนาการนะครับผมหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารเนี่ยนะครับผมก็คือก็ตราหน้ามันอ่ะเหมือนประมาณว่า มันก็เป็นของที่ไม่มีประโยชน์อ่ะมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมันให้แค่แคลอรี่เท่านั้นเองและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่ากินเยอะมากเกินไปครับผมก็ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นอกเหนือจากนี้ครับผมการบริโภคน้ำตาลในปริมาณที่มากจนเกินไปครับผมทำให้ร่างกายเข้าสู่ความเครียดแล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับผมหลักๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาเรากินน้ำตาลเข้าไปครับผมจะเกิดสภาวะนี้คือสภาวะ glycation นะครับมันเป็นสภาวะที่ร่างกายสร้างอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นมาครับผมจากการที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะครับซึ่งอนุมูลอิสระเหล่านี้ครับผมไม่ว่ามันจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามไม่ว่ามันจะมันจะไปจับเซลล์ส่วนไหนของร่างกายก็ตามครับผมจะเกิดความเสื่อมขึ้นด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีข้อยกเว้นครับผมเซลล์ผิวหนังเซลล์ผนังหลอดเลือดหรืออะไรต่างๆครับผมมันจะทำให้เกิดความเสื่อมนะครับนี่คือความน่ากลัวของน้ำตาลข้อที่หนึ่งนะสองคือมันกระตุ้นทำให้ระดับของอินซูลินมันพุ่งขึ้นสูงมากนะครับซึ่งการที่เรามีระดับของอินซูลินที่พุ่งขึ้นสูงมากโดยที่ไม่จำเป็นนะครับผมคือเรากินพวก empty calories พวกนี้คือน้ำตาลที่แบบมันไม่มีหาอะไรเลยอ่ะมันมีแค่พลังงานนะครับผมแล้วมันทำให้อินซูลินมันหลั่งออกมานะครับ อินซูลินจะพาน้ำตาลเดินทางเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ตับนะครับแต่ถ้าเกิดเซลล์กล้ามเนื้อและเซลล์ตับมันเต็มก็จะไปเดินทางไปที่เซลล์ไขมันใช่ไหมครับแต่ความซวยของบุคคลบางบุคคลนะผมอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าการเดินทางของน้ำตาลเนี่ยนะผมที่ไปกับอินซูลินมันเร็วเกินไปนะผมจนกระทั่งตัวของเซลล์ไขมันเองก็ไม่สามารถที่จะรองรับไว้ได้ ทันเท่ากับที่ร่างกายเรากินเข้าไปนะเพราะฉะนั้นมันจะหลงเหลืออยู่ในกระแสเลือดเราครับผมเนี่ยคือสภาวะ pre-diabetic นะครับผมก็คือจะเป็นสภาวะที่คุณเตรียมตัวที่จะเป็นโรคเบาหวานแหละและสุดท้ายถ้าคุณยังคงยึดพฤติกรรมในการกินน้ำตาลอยู่คุณก็จะเป็นโรคเบาหวานในที่สุดครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผลเสียจากการกินน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการเป็นโรคเบาหวานเท่านั้นนะครับยังมีเรื่องของการเป็น โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจนะครับผมโรคอัลไซเมอร์ก็ถูกพิสูจน์มาแล้วนะครับผมว่าการกินน้ำตาลทำให้เราเป็นอัลไซเมอร์จริงๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครนะครับที่มีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งนะครับผมหรือว่า เป็นมะเร็งอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวครับผมน้ำตาลเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งชั้นดีครับผมนอกเหนือจากโปรตีนแล้วน้ำตาลยังทำให้ตัวของเซลล์มะเร็งเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับผมนะครับเนื่องจากว่าสภาวะ glycation นั่นเองครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสร้างความเครียดให้กับร่างกายเยอะมากมันสร้าง inflammation ครับผมสร้าง อาการอักเสบต่างๆภายในเนื้อเยื่อในร่างกายอย่างมหาศาลครับผมเพราะฉะนั้นการกินน้ำตาลเมื่อเทียบกับคาร์โบไฮเดรตแล้วมันคนละโลกกันโอเคไหมนะครับผมร่างกายของมนุษย์ครับผมต้องการคาร์โบไฮเดรตนะผมพูดเลยครับผมคือถึงแม้ว่าจะมีสายคีโตฟังอยู่ก็ตามนะแต่ผมบอกตรงนี้ว่าคาร์โบไฮเดรตมีความจำเป็นครับผมต่อร่างกายของเราครับมันเป็น main energy source ของร่างกายนะครับมันเป็นพลังงานหลักที่ร่างกายต้องใช้ครับผมผู้คนครับผมทั่วโลกนะครับผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ทานคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารหลักโอเคไหมนะครับผมแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับผมการที่เราทานคาร์โบไฮเดรตแล้วเราอ้วนมันเป็นเพราะว่าเราทานมันในปริมาณที่มันสูงเกินไปแต่จริงๆเราจะโทษ carb อย่างเดียวไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยเราชี้ผู้ร้ายผิดตัวครับผมคือพอเวลาเราพูดถึงน้ำตาลปุ๊บเรามักจะคิดถึงคาร์โบไฮเดรตเรามักถึงเรามักจะคิดถึงว่าเอ้ย ก็มันคือ carb ไงมันคือแป้งไงมันเลยทำให้เราอ้วนนะครับผมจริงๆเนี่ยแป้งจริงๆอ่ะที่มันเป็นตัวของโพลีแซคคารายด์ครับผมไอตัวที่มันเป็น complex carb จริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราอ้วนง่ายขนาดนั้นนะอาจจะบอกก่อนนะครับผมแต่ว่าคือบางทีเราไปคิดว่าการกินแป้งมันจะมีผลเสียเท่ากับการกินน้ำตาลครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูแบบจะๆตรงนี้เลยนะครับผมหลายๆคนครับผมชอบที่จะกินน้ำอัดลมใช่ไหมครับชอบที่จะกินแบบของหวานๆแทนที่จะกินข้าวเอางี้ก่อนนะครับผมสมมุติว่าคุณเป็นคนที่แบบรู้รู้ปริมาณการกินข้าวอย่างโอเคแล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องกินข้าวในปริมาณเท่านี้วันละสมมตินะวันละ สองร้อยกรัมสามร้อยกรัมสมมุตินะครับเซว่าอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับสาวๆหลายเลยคนจะเป็นนะครับคือวันนี้ฉันจะไม่กินข้าวเว้ยวันนี้ฉันจะไม่กินข้าววันนี้ฉันอยากจะกินน้ำอัดลมวันนี้ฉันอยากจะกินเค้กวันนี้ฉันอยากจะกินขนมนะครับผมผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะครับผม คุณรู้หรือไม่นะครับผมคุณรู้หรือไม่ว่าข้าวหนึ่งร้อยกรัมนะครับผมข้าวหนึ่งร้อยกรัม มีปริมาณน้ำตาลอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม อ่า คิดไว้ทดไว้ในใจนะข้าวหนึ่งร้อยกรัมมีระดับน้ำตาลอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะครับในขณะที่น้ำตาลหนึ่งกรัม ก็คือให้น้ำตาลหนึ่งกรัมเก็ตไหมนะครับผมทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้คุณจะไม่กินข้าวตลอดทั้งวันเพื่อที่จะกินโค้กหนึ่งกระป๋องในตัวของเครื่องดื่มน้ำดำนะครับผมจะมีน้ำตาลอยู่สามสิบสี่กรัมคุณไปดูได้เลยคุณไปดูหลังฉลากได้เลยนะครับผมมีน้ำตาลอยู่สามสิบสี่กรัมนะครับ เมื่อเทียบมันจะตะยางแบบง่ายๆโง่ๆนะครับผมเราจะเจอว่านะครับระดับน้ำตาลที่เรากินจากการกินโค้กเมื่อเทียบกับการกินข้าวครับผมมันต่างกันแบบลิบลับนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดคุณต้องการจะได้น้ำตาลสามสิบสี่กรัมจากการกินข้าวคุณจะต้องกินข้าวทั้งหมดสามสิบสี่กิโลกรัม ทีนี้คุณอยากจะเทรดกับมันไหมครับทีนี้ทีนี้คุณอยากจะแลกกับมันไหมครับบางคนอยากกินเค้กนะผมอยากกินเค้กแทนที่ข้าวคือวันนี้ฉันไม่กินข้าวฉันจะไม่กินข้าวเลยฉันจะกินแค่เค้กกินเค้กแค่ชิ้นเดียวเค้กหนึ่งชิ้นนะผมโดยเฉลี่ยคุณไปเปิด Google ได้เลยนะผมเค้กหนึ่งชิ้นโดยเฉลี่ยมีน้ำตาลอยู่สี่สิบสามกรัมนะครับเท่ากับว่าถ้าเกิดคุณกินเค้กแทนที่ข้าวห้าร้อยกรัมสมมติคุณต้องกินข้าววันละครึ่งกิโลด้วยอ่ะผมยกให้ครึ่งกิโลเลยนะครับผม คุณฉันไม่กินข้าวครึ่งกิโลฉันไม่เชื่อโค้ชปูแน่นฉันไม่กินข้าวฉันจะกินเค้กนะครับผมเค้กมีน้ำตาลอยู่สี่สิบสามกรัมนั่นเท่ากับว่าคุณกินข้าวเข้าไปเนี่ยคุณได้รับน้ำตาลเข้าไปเนี่ยครับผมคือข้าวทั้งหมดสี่สิบสามกิโลกรัมด้วยกันนะครับเมื่อเทียบมันจะตะยางแบบง่ายๆโง่ๆง่อยๆโอเคไหมนะครับผมทีนี้คุณยังอยากจะแลกอยู่ไหมล่ะนะครับทีนี้คุณยังอยากจะลองกินน้ำตาลดูไหมครับนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดไขมันส่วนเกินครับผมผมพูดเลยนะครับว่า คือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเอาลงจริงๆนะคุณตั้งใจที่จะเอาลงจริงๆคุณต้องกล้ากำจัดน้ำตาลคุณต้องกำจัดน้ำตาลทิ้งออกไปจาก ไดเอทของคุณแต่ไม่ใช่การกำจัด carb นะครับหลายคนเนี่ยเดินทางเข้าสู่ความเป็นคีโตคือแบบเฮ้ยกูไม่กินแป้งแม่งแล้วกูช่างแม่งกูไม่กินแป้งแม่งเลยเว้ยอะไรเงี้ยนะผมจริงๆอ่ะคุณไม่ต้องกินคุณไม่ต้องทำคีโตก็ได้เอาพูดแบบตามตรงแบบในฐานะโค้ชนะครับคือคุณไม่ต้องทำคีโตก็ได้ คุณแค่ตัดน้ำตาลทิ้งและคุณกินแป้งตามปกติโดยที่คุณต้องรู้ว่าคุณต้องกินแป้งวันละเท่าไหร่เนี่ยแค่นี้คุณก็ผอมจะตายห่าอยู่แล้วคือแบบผอมแล้วอะนะครับเอางี้ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับคือสรุปตรงนี้นะครับว่าคาร์โบไฮเดรตกับน้ำตาลมันมีความแตกต่างกันขนาดนี้แบบฟ้ากับเหวจะมาแลกกันไม่ได้มันจะแลกกันทำไมนะครับผมแต่วันนี้ผมพูดเลยครับผมมันจะมีปริมาณน้ำตาลที่เราสามารถกินได้ในแต่ละวันครับผมอันนี้ผมอิงตามองค์การอนามัยโลกนะครับคุณต้องย้อนดูพลังงานในค่า ที ดี อี ของคุณก่อนโอเคไหมนะครับผมผมจะเรียงลำดับตรงนี้นะครับคือ ถ้าคุณเป็นบุคคลที่ใช้พลังงานวันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันครับ องค์การอนามัยโลกนะผมบอกว่าคุณสามารถทานน้ำตาลได้วันละ สี่ ช้อนชา อ่าเอาแบบง่ายๆนะครับผม แต่ถ้าวันนี้นะครับผมคุณเป็นคนที่ใช้พลังงานเฉลี่ยวันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ครับ คุณสามารถทานน้ำตาลได้วันละ หก ช้อนชาอ่าเยอะขึ้นมานิดนึงนะนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนที่มีต้องใช้พลังงานต่อวันนะที่ในค่า ที ดี อี นะครับ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย อ่า สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ คุณสามารถทานน้ำตาลได้วันละ แปด ช้อนชา เพราะฉะนั้นนะครับผมผมบอกตรงนี้นะครับ ผมบอก trick ตรงนี้ ถ้าเกิดคุณอยากกินน้ำตาลเยอะ คุณก็แค่ใช้พลังงานเยอะๆ คุณก็แค่ต้องมีกล้ามเนื้อเยอะ คุณก็ต้องแค่ฝึกหนัก คุณก็ต้องแค่ออกกำลังกาย คุณก็ต้องแค่ cardio ให้มันเยอะครับผม คือถ้าเกิดคุณยิ่งมีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับผม และค่ากิจกรรมของคุณสูงครับผม โดยเฉพาะคนที่เป็นนักกีฬาครับ ออกกำลังกาย หก วันต่อสัปดาห์ แบบจริง ๆ จังๆครับผม คุณจะคำนวณออกมาได้เลยว่าค่า ที ดี อี อี ของคุณมันสูงมาก บางทีเนี่ยไปถึง สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย ค่า maintenance ของผมเนี่ยคือ สามพันสามร้อย นะครับ เพื่อที่เพื่อที่รักษาน้ำหนักตัวไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างที่จะกินน้ำตาลได้ค่อนข้างฟรีเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ได้แบบมากจนเกินไปนะ เพราะฉะนั้นครับผม คือสรุปตรงนี้นะครับว่าคุณสามารถทานน้ำตาลได้ แต่ในปริมาณที่องค์การอนามัยโลกกำหนดก็จะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องมาเปรียบเทียบแล้วนะว่าแป้งกับน้ำตาลเนี่ยคือกินแป้งเข้าไปแล้วมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือดนะครับผม อันนี้คือผมว่ามันมันหัวหมอเกินไปนะผม แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันไม่เป็นผลดีต่อใครนะครับ คือมันก็แค่เป็นผลดีต่อความต้องการของคุณ คุณก็แค่ได้มีโอกาสได้กินน้ำตาล เพราะว่าฉันรู้สึกว่า เอ้ยก็กินน้ำตาลเข้าไปมันก็เป็นน้ำตาลในร่างกายนี่หว่าอะไรเงี้ยงั้นกูไม่กินข้าว กูไม่กินแป้งแม่งละกัน กูกินน้ำตาลตรงๆอะไรเงี้ย ไม่โอเคครับผม เป็นการแลก เป็นการเทรดที่แม่งโคตรจะไม่คุ้มเลย ฝากเอาไว้เลยครับ ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ